ค่ากาแฟครับ
ขอบคุณครับ วางได้ตรีซาเวตครับ ตรีซาเวตก็จะขึ้นเป็น Helm of the Dominator ฮะ ไล่ขวดทางด้านตัวของสามไอไปเรื่อยๆฮะ
ค่ากาแฟครับ
เข้าถึง tower หมีม้วนมาแล้วสามไอตายผม first blood ของด้านนีออนอีสปอร์ตจับผมไม่ทันครับดีเจ เปิดเอ็นเรดมาในวันนี้ครับ ไล่ฟาดต่อไปเอาเดินไม่ออกครับเจอบอดี้บล็อกไว้หรือเปล่าฮะ ทางด้านของสเคมก็ถอยไปอีกทีจูเนียร์วางในกราฟขั้นไว้ ด้านล่างนี้บีมาบอลเลยนี่ครับแก๊งมาต่อครับที่ด้านโดของทรีซาเวตทรีซาเวตตายครับ บอลเลยนี่กลิ้งยาวอีกทีครับไพมารอเปิดไว้ใส่ด้านไอโอไอโอไม่รอดฮะ สกอร์เป็นสามศูนย์ครับตอนนี้นีออนกับด้านทีม Fnatic บีมาลงไปนี่นะสเคม เดินก็ต่อสามไอมาใหม่ครับผมจะสเปรายังไม่ได้อัพครับยิงใส่นั่นจูเนียร์ไปบีมมาลงที่นั่นจูเนียร์บอดี้บล็อกครับแจ๊บบอดี้บล็อกครับกระโดดยิงอีกหนึ่งทีเรียบร้อยครับผม เชียนพอเฮกเตอร์ตายฮะ หวาพี่ลงมา มีม้วนมาย้ำต่อฟาเดอร์โยปาในบอลและนิ่งปาดไปที่ทางฝั่งจับหรือเปล่าเอ่ยเน้นไปที่ลูโอ้เปิดอีกคลิปมาจากวันนี้เอ็นเรดมาบล็อกดาเมจไว้ก่อนฮะแทงไว้ได้ผมลูน่าตายครับส่วนทางด้านนี้นานาครับเล็มนั้นถอยไปจับโดนไล่หมดครับผม ปั๊มยิงไปต่อเนี่ยครับดับคิวนั่นโยพัทเลยฮะคิลลิ่งสปรีครับ ของสตาร์สปริตให้มารอเปิดไว้ใส่เต็มๆที่เนเจอร์โปรเฟตเนเจอร์เพรเดินไม่ออกแล้วผมเจอยิงเหนือต่อเนี่ยครับผมทั้งซัมมอนที่ยึดตัวโค้ดมาฮะสกอร์เป็นหกต่อหนึ่งครับสามหนึ่งนะตอนนี้ บราโนเจอปาดย้ำอีกทีครับผมสเคมครับปาดทางด้านดีเจตายไปสเคมถอยออกมาได้หรือเปล่า วางด้วยเนเจอร์ครับแล้วตอนนี้สเคมในกระโดดกรีนดิสเมลใส่ด้านจับไปม้วนออกมาครับสเคมบีมอัดลงย้ำต่ออีกทีครับถึงด้านโดของลูน่า ทางฝั่งเฟรฮาร์ดฟริงถอยไปแล้วตอนนี้ครับจูเนียร์ จูเนียร์ครับผมยังไงต่อจูเนียร์ตายครับ สกอร์เป็นเจ็ดสามฮะ หักทางด้านบอร์ดทิ้งไปจูเนียร์ เกมเพนเปิดย้ำต่อบททางด้านจีซาเวตกรีนดิสเมลไปผมทำการรีโลเคตหนีกลับไม่ได้ครับ มาเต็มเลยครับถึงด้านโดของนีออนสปอร์ตครับมาทุกตัวบอลและนี่กลิ้งปาดไปที่สามไอครับผมดูเหมือนว่าเกมแก๊งของด้านทีมนีออนจะไล่จับง่ายผมแล้วก็ตบถึงด้านสามไอกลิ้งไปเลยฮะ ไปอีกหนึ่งครับผมกดฮิวก็เอาไม่อยู่แล้วด้านนี้ครับแจ๊บโดนไล่ล่าต่อจับผมช่วยก่อนครับดีเจ รอดไปได้ครับแจ๊บ มีการลิงลิงไปต่อเนื่องครับสแปมชาร์ดพอยซันไปหนึ่งที่
Tower doesn't last long.
นะนะวาร์ปแล้วตรงกลางนี้ผมไล่ที่แร็กจิ้งบริโต้ครับซัมมอนอะไรมันเยอะเหลือเกินครับเนหน่วงกันหมดเขาก็ดึงดับล็อกไว้ล็อกไปสี่ผมเพื่อที่เซฟกันแล้วกันครับถึงแร็กจิ้งทั้งจูเนียล เอาเรื่องจะพุชไปต่อด้านล่างนี้ครับตีเข้าไปที่ด้านเฟรฮาร์ดเฟรฮาร์ดบลิงออกไปฮะมีดุดตัวมีฟิลจับยากๆอันตีราเนเจอร์หรือเปล่ามาช่วยไหมสาวไอรีโหลดอยู่ครับผมเลมนั้นถอยออกมาครับเคลี้ยงชาโดว์ไซด์ไป ดึงไซเนโดของนั้นเปิดป่ามาด้วยการเคลี้ยงขวานครับ สามไอกับนานะถอยไพ่มารอเปิดใส่เรื่องผมแล้วครั้งนี้วอลสต็อปยันลงต่อนานะไม่ได้เดินครับสามไอก็โดนไล่หรือเปล่าพยายามแทงชนไว้ก่อนทีสเวตเข้ามาเสริมครับแร็กจิ้งเบอร์โต้วิ่งกันต่อไปในจะกราฟขั้นไว้ครับเจเนียลเดินไม่ได้ เหวี่ยงเข้าไปหานั่นควินเพนควินเพนก็บิงถอยออกไปครับเพลย์ฮาร์ด แล้วลากเข้ามาต่อโยพัช ช็อคเวลไปบอลแล้วนี่กลิ้งปาดมาตีสเวตครับผม โดนยังไงต่อหมีม้วนมาผมกดรีโรเคตถอยออกไปแล้วด้านสามไอวาไปเป็นที่เรียบร้อยผมคิลลิสปีดด้านแบล็กจิ้งโปเตโต้ฮะสกอร์เป็นสิบสองต่อสาม ชิดขอบปาไปก่อนครับดีเจครับผมแจ๊บถอยมาบอลแล้วนี่กลิ้งปาดมาต่อยิงเซนเดอร์แจ๊บหมีม้วนมาไล่ตบแจ๊บว่าไงเอ่ยแจ๊บเรียบร้อยแตกพ่ายไปผมคิลลิ่งสปรีเมกาคิวไปเลยครับโยพลัสครับสตอมสวิตเกิดจะจัดครับไล่บทในทุกๆเลนครับ จะเร่งออกไปเนิ่นบลัดสโตนต่อฮะสกอร์เป็นสิบสามต่อสามเงินนำอยู่ถึง เก้าเค ถึง สิบเค กันเลยทีเดียว เอ จี ซอฟดีมอทอลอยู่ที่นั่นโยพัชครับด้านล่างนี้ก็ซิลิเจนจับล็อกโอเวอร์โกรสมาจากในมุมมืดในป่าครับเรียบร้อยฮะ นาน่าเผลอไปหน่อยครับผมไปแทงทำเทียสอง แล้วเดินทีสเวตกับแจ๊บถอยครับผมสเคมไล่ฮะจะฟื้นอย่างไรหมดสายลิงและลิงต่อไปครับผม มีรีโลเคตมาครับผมอ้าวแจ๊บโดนจับตายหรือเปล่าเอ่ยแจ๊บถึกทนสู้ไหวไหมเอ่ยเรียบร้อยผมอันซับเอเบิลส่วนนาทีสเวตวาร์ปกลับไปฮะ ไล่เข้ามาครับผมสเคป โดนดีเจจับผมไว้ครับเจอเกมเร็วของด้านนีออนซิลิเชนจับล็อกต่อเปิดมาครับเอนเรครับจังหวะนี้ซื้อเกิดมาครับแจ๊บและอีคลิปเปิดเข้าไปกรีนดิสเบิลไปสามตัวเลยครับผมทางด้านสามไอหน้าพังกดยิวไม่ทันนะ แล้วนี่ครับไล่ต่อที่แร็กจิ้งบอดี้บ็อก บอดี้บ็อกกันเองหรือเปล่าเมื่อกี้ครับเป็นคลิปตัวเองครับต้องถอยก่อนครับแร็กจิ้งมอนิโต้ สกรีนเพนไล่เคลียร์ไปได้เงินมาสองร้อยโกครับสเปย์ฮาร์ดเรฮาร์ดบิงได้บอกเชเนล รอครับเข้ามาขั้นไปก่อนให้เพื่อนกลับนะ แล้วก็เรียบร้อยมาจูเนียร์ฮะ มองไม่ผิดแล้วครับแล้วลีเจโดนบอลไรนิ่งเข้าไปครับผมเรียบร้อยฮะ ยบัตปาดถึงด้านดีเจตาย บอลเลนิ่งปาดมาจะหนีหนีไม่พ้นหรือเปล่าเอ่ยฝุ่นคุ้งแล้วก็สมองสมอง Jabz ตายครับได้แบ็กไปห้าสิบวินาทีบอลเลนิ่งกิ้งปาดมาปีมาลงไป มีการใส่โคนขึ้นยื้อไว้บอลเลนิ่งปาดยับต่อที่ทีสเวททีสเวทไม่รอดบอลสกิลก็ได้โยพัท แล้วทีนี้สามไอเจอดึงยับต่อตบโบกว่าไปเลยครับเรียบร้อยบอลสามไอตาย ไล่ล่ามาที่นานะผมนานะรอดหรือเปล่าโยพัทจะตายมีเอจีซอฟดีโมทอลอยู่บอลเลนิ่งปาดเข้าไปแลกชีวิตกันครับผมทริปเปิลคิวนั่นโยพัทโยพัทขึ้นมาใหม่ก็ซอสปริตครับ ทีซาเวตอยู่ในป่าอ้อมไมค์แล้วสตอร์สปริตครับบอลไลนิ่งก็ยิงมาต่อเต็มที่จับล็อกถึงหน้าโดของบาดีเจไว้ดีเจเรียบร้อยผม ตบบ้านระเบิดไปฮะ บายแบ็กมีแค่เพียงนานาคนเดียวบอลไลนิ่งปาดมาที่แจ๊บผมเน้นไอโอเดียวไอโอแตกพ่ายกรีดมาเต็มข้อผมดีเจไปอีกหนึ่งครับไล่ต่อที่ดีสเวตกดแยกล่างพยายามจะยื้อโดนบทคาหน้าบ่อครับแตะหน้าบ่อไฟไฟเล็มนั้นถอยมาครับนานะ จี จี เรียบร้อยครับผมได้แจ๊บดีเจครับไม่ไหวครับผม เกมนี่เดดวอลเกอร์กันเลยทีเดียวครับทางด้านนีออนนี่เจอหน้าค่าเจอหน้าค่าอย่างเดียวครับ ตายหมดไป ก็เป็นเกมแรกผมนีออนอีสปอร์ตชนะไปครับ เกมเร็วฉับไว ยี่สิบสาม นาทีครับผม ไปก่อนนะฮะ หนึ่งศูนย์ ครับผมทางด้านทีม นีออนอีสปอร์ต ยี่สิบสามนาทียี่สิบหกต่อหกแล้ว laning phase ก็เงินขาดอีกแล้วครับเพราะว่า creep ของทางด้านนีออนอีสปอร์ตนี่ เหมือนล้านทีได้ง่ายกว่าเพราะมีตัวโซนเยอะฮะ ส่วนทางด้านทีม Fnatic นี่จะอ่อนแรงในช่วงต้นเกมจัดๆอยู่แล้วเพราะว่าตัว ของฮีโร่ที่ draft มาเนี่ยมันหิวเลเวลครับผมนะฮะ ถามว่า draft มาเส้นนี้หิวเลเวลยัง มีการปรับเปลี่ยนอย่างอื่นได้ไหมก็ได้ครับผมแต่ว่าก็ ต้องปรับเปลี่ยนในเรื่องของ ตัว gank นะฮะ ที่ดุดันขึ้นแต่ตอนนี้เขามีแต่ตัว save ตัวเก็บเลเวลอย่างเดียวครับทางด้าน Fnatic อย่าง Shadow Demon เนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะมีตัว ล็อกให้แล้วก็สแปม Shadow Poison ไหมอันนี้ต้องมานั่งสแปม Shadow Poison ชงเองกินเองครับ ไอ โอ ก็อยู่แล้วครับคอยซับลูน่าอย่างเดียวให้ลูน่าฝืนฟาร์มกันไปเดี๋ยวก็จะ comeback กลับมาในช่วงกลางเกมนะครับฟื้นนั่นเองครับแต่เขาไม่ฟื้นครับเพราะว่า Neon Esports นี่ timing เขาบดเข้าถึงในป่านะครับผมได้สบายเพราะว่า Storm นี่เกิดจัดๆครับของเยอะเกินไปนะ ของเยอะเกินจะรับไหวครับ